สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ วันนี้ก็มาถ่าย คลิปพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ นานๆทีก็จะได้มาถ่ายในบ้านนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ก็ตามสไตล์ช่องผมแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ หนุ่มนอนนาก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ เอฟ ซี ฟังคือเก่านะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องก็จะมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ฟังนี่แหละเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ คือผมสังเกตนะครับได้สังเกตเห็นว่านะครับ ยุคนี้นะครับเวลาสอบ นักเรียนเนี่ย เฮ็ดข้อสอบมานะครับ เวลาสิปิดเทอมพี่น้องผลการเกรดเกรดการเรียนนี่โอ้ดีนะครับ ผมก็ดีใจพี่น้องดีใจไหมดีใจที่เห็น การศึกษาสมัยนี้นี่มีแต่คนเรียนหนังสือเก่งๆนะครับเห็นเพิ่นโพสต์กันใน ใน Facebook นะครับ คือมีแต่เกรดสามเกรดเกรดสามนี่น้อยพี่น้องนะครับดูบางคนนี่มีแต่เกรดสี่นะครับ แต่ผมมามองดูอีกมุมหนึ่งพี่น้องมุมหนึ่งก็คือว่า เด็กทุกวันนี้นี่มันบ่ได้หนังสือพี่น้อง อ่ะคนเก่งนี่ก็เก่งจริงๆเลยนะทุกมื้อนี้ ก็ได้แต่เกรดสี่นั่นแหละแต่คนที่มันไม่เก่งไม่ได้หนังสือนี่ก็ไม่ได้หนังสือจริงๆผมเลยงงว่าการศึกษาเรานี่มันมันเท่าเทียมกันบ่ หรือยังไงนะครับ คือ เด็กสมัยนี้นี่มันจะไม่เหมือนรุ่นรุ่นรุ่นที่ผมเคยเรียนเนาะ ถ้ารุ่นผมเคยเรียนนี่นะพี่น้อง ถ้าบ่ได้หนังสืออีหลีนี่คือครูจะบ่ให้ขึ้นบ่ให้เลื่อนชั้นนะครับ แต่สมัยนี้นี่ ครูจะให้เลื่อนชั้นหมดนะพี่น้อง บ่มีการตกชั้น ถ้าเปรียบถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนเด้อพี่น้องเลยนะครับเคยเคยมีนะครับรุ่นรุ่นรุ่นผมนี่ก็เคยมี เป็นรุ่นพี่ผมสองปีนะครับ แต่เวลาจบหนูพี่น้องไปจบรุ่นน้องผมอีกสองปีคือซ้ำชั้นเกือบทุกปีคือมันบ่ได้หนังสือ นะครับครูสมัยก่อนนี่นะครับจะเคี่ยวเข็นนักเรียนมากเลยพี่น้อง อ่านหนังสือบ่ได้เขียนกอไก่กอกานี่บ่เป็นนี่นะครับบวกเลขบ่ได้นี่นะครับ เพิ่นบ่ให้ขึ้นชั้นนะครับ แต่ถ้ามามองสมัยนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังเกิดขึ้นนะครับว่า อ่าเด็กน้อยบางคนนี่ก็เรียนเก่งเก่งพี่น้องนะครับอาจจะเป็นความเอาใจใส่ของนักเรียนหรือเปล่าก็บ่ฮู้ แต่มาอีกพวกนึงพี่น้อง มันบ่บ่ได้หนังสือก็ได้ขึ้นนำหมู่ตายล้มตายว่าคือกันจบไป นำหมู่แล้วว่านี่เวลาจบป หกนะครับจบป หกไปไปขึ้นมัธยม ไปมัธยมนี่ม หนึ่งม สองนี่ยังอ่านหนังสือไม่ออกอะนะครับก็บ่ฮู้ว่าการศึกษาสมัยนี้นี่นโยบายนี่มันเป็นยังไงก็เลยสงสัยสนอกนะครับว่า มหนึ่งมสองนี่ยังอ่านหนังสือไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าที่บ้าน เอฟ ซี นี่ผมนี่มีบ่นะครับ จนบางคนนี่เป็นเด็กพิเศษคือไม่สนใจการเรียนเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่นักเรียนหรือว่าเป็นที่ครูนะครับคือ ครูอาจจะปล่อยปละละเลยคือคือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังก็ปล่อยขึ้นไปนั่นล่ะอืมปล่อยให้มันจบนำหมู่ไปปล่อยให้วิวุฒิการศึกษานะครับ แต่ว่า บัดที่นี่ก็มามองอีกอันหนึ่งหรือมันเป็นนำนักเรียนนะครับมันบ่สนใจพ่อแม่บ่สนใจครูเพิ่นก็เบื่อเพิ่นก็ขี้คร้านบอกนะครับมันก็อยู่หลายปัจจัยพี่น้องแต่ว่าก็เลยงงนี่แหละนะครับว่า เกรดสมัยนี้ทำไมมันได้ง่ายแต่ทำไมบางคนมันก็ บ่ได้หนังสือเลยนะครับ เออก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเด้อนะครับ แต่ว่าตะไคร้แหลกออกพี่น้องนะครับ จูงหัวจูงควายมาแลกออกมันก็ออกบ่ได้คือมันมันบ่ได้หนังสือเลยนะครับ เขียนก็ไม่ได้อ่านหนังสือก็ไม่ออกนะครับ ผมว่าเป็นเยอะพี่น้องเป็นเยอะมากนะครับ คือตอนนี้เด็กที่มันไม่ได้หนังสือนี่ นะครับเยอะนะครับแถวบ้านผมนี่เยอะนะครับไม่รู้ว่าบ้าน เอฟ ซี จะมีไหมนะครับ อ่านก็บ่ได้แต่เป็นสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ผุนละคือสิไปจบปหกตอนอายุสิบห้าก็บ่จักนะครับ จนเป็นเด็กพิเศษไปแล้วนะครับอ้าวพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรอย่างว่านะครับก็มาบ่นมา ทำคลิปทักทายกับ เอฟ ซี นะครับว่า มันเป็นคือบ้านผมบ่เนี่ยนะการศึกษาเราบ้านเรานี่รู้สึกว่า มันเก่งก็เก่งเกินนะครับ ขี้ไล่ก็ขี้ไล่อีหลีนะครับมันบ่สมมาดุลกันพี่น้องนะครับ เหมือนมีสองมาตรฐานนะครับ หรืออาจจะเป็นว่าครูเพิ่นก็เบื่อสิสอนหรือเปล่าก็บ่แน่ใจหรือว่าผู้ปกครองบ่ใส่ใจ หรือว่าเป็นนำตัวนักเรียนแน่นะครับ สมัยซุมื้อมันก็ยุคเทคโนโลยีนะพี่น้อง เล่นแต่โทรศัพท์ไม่สนใจการบงการบ้านนะครับเด็กสมัยทุกวันนี้นี่จดจ่อแต่กับหน้าจอโทรศัพท์นะครับบางเรื่องเขาก็เก่งกว่าเขาเลยยอมรับอยู่แต่ว่าถ้าไม่ได้หนังสือเลยนี่นะครับมันก็คงแบบขี้ไล่แห้งนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้อ่านออกเขียนได้เนาะนะครับคือไปใส่มาใส่กับพ่อสิได้ไปถือเนี่ยนะครับอ่านป้ายรถถือเนี่ยก็ดีใจพี่น้อง เนาะเอาพี่นี่พี่น้องครับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไปเท่านี้แหละนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาก็ฝากกดไลค์กดกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ